ทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนแม่ของแผ่นดิน
สวัสดีครับ ผมนายแตงคำมงคุณ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองยางหมู่ที่ 6 ตำบลชนุดน้อยอำเภอได้รับเงินขวัญถุง พระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2564 มาแก้ไข ป้องกันยาเสพติดในชุมชน มีประชากร ชายและหญิง 878 คน บ้านหนองยาง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาเป็นหลัก อาชีพรอง ยางพาราและมันสำปะหลังภูมิประเทศ บ้านหนองยางเป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับทำการเกษตร ทั่วไปครับ ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ 1. การส่งเสริมเยาวชน ให้มีการอบรม
ทุนแม่ของแผ่นดิน
ไปบำบัด
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
เกี่ยวกับ การจากการบำบัด ฝึกอบรมที่ศูนย์โคกหนองนาโมเดล เพื่อเพิ่มทักษะ เยาวชนให้ ห่างไกลยาเสพติด โครงการขยะ ของหมู่บ้าน ชาวบ้านหนองยางหมู่ที่ 6มีการประชุมเดือนละครั้ง และก็ให้ชาวบ้านได้ นำขยะ คนละขวดสองขวดเพื่อ มาร่วมเป็นทุน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ส่งเสริมเยาวชน และ คนในชุมชนมีการปลูกผักและปลูกต้นไม้ เงิน ให้เยาวชน ผู้ผ่านการบำบัด เพื่อเป็นทุนไปประกอบอาชีพ ให้มีความมั่นคง บ้านหนองยางหมู่ที่ 6 ได้นำเงินงบประมาณ มาใช้แก้ไขปัญหายาเสพติด ทำให้ ปัญหายาเสพติดในชุมชน ลดน้อยลง ขอขอบคุณ พี่น้องบ้านหนองยาง และ หน่วยงานทางราชการ ที่ให้ ในการสนับสนุนงบประมาณ
หลักชัยของคนไทยทั้งชาติพ้องประชาราษฎร์ได้อยู่ดีกินดี
เพื่อแก้
อยู่อย่างพอเพียงไทยรุ่งเรืองทุกที่ อยู่อย่างพอเพียงไทยรุ่งเรืองทุกที่